สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ บลูเบลล์ บู้ คลิปนี้นะคะทุกคนเบลก็จะมากับการให้อาหารเด็กๆกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เบลได้ไปจิก ไม่ใช่เรียกว่าจิกสิเขาให้ด้วยความเต็มใจนะคะทุกคนอ่า ขนุนนะคะนี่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 ประมาณครึ่งลูกไม่สิ เออประมาณครึ่งลูกนะคะทุกคน แต่เอามาแบบนี้เบลยังไม่รู้เลยว่ามันจะแกะยังไง เดี๋ยวเรามาแกะให้เด็กๆกินกันดีกว่า เด็กๆยังไม่เคยกินขนุนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าชอบไหมแต่ที่แน่ๆมีคนหนึ่งที่ชอบค่ะนั่นก็คือ อุ้ย เขายังไม่ได้ใส่ชุดเลยอะ ทำไมเขาไม่ใส่ชุดอะทุกคน แบบเนี้ยเราควรที่จะเรียกตำรวจมาจับในฐานะอนาจารไหมทุกคน ไปใส่ชุด มีด no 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 มีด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  มีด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 ไม่ได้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 รู้ได้ไงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้ได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินแป๊บนึงเดี๋ยวให้กินทุกคนเราแอบมาอยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคราวนี้
เฮ้ยปู พอ พอเลย
โอ๊ยไม่ได้ถ่าย
จะได้ปอกไหมชีวิตนี้
ไม่ได้บอกจริงๆ
โอ้โห
ในเมื่อเขาถูกปลดปล่อยออกมาเราต้องเข้ากรงค่ะมันปอกยังไงอ่ะก็คือแกะให้เป็นสองท่อนก่อนเนาะ
ใช่สองท่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงมันออกมา
เหมือนซอมบี้อ่ะที่อยากจะเข้ากรงอ่ะ นี่ไงอุ้ยอุ้ยใครกัดเสื้อ โอ้ สงครามนี้อันตรายมากสงครามขนุนอันตรายสุดๆไปเลย อ่ะนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วเริ่มได้แล้ว
ขโมยช่วงนี้ขี้ขโมยอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 เฮ้ย ไม่ล่าไม่ล่า
แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเลย
นี่ขนุนของเราเหมือนไหม
ให้ล่าก่อนให้ล่าก่อน ส่วนเด็กขี้ขโมยรอไปก่อน เด็กขี้ขโมย
มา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 เด็กขี้ขโมยมาแล้วมามาเร็วเด็กขี้ขโมยเอามามา มาโอ้ไปปล่อยปล่อยน้องไป
ไป
ค่อยๆกินเดี๋ยวนั่นติดคอ
เดี๋ยวช็อกอีก
เออค่อยๆกิน
เหม็นหอมอ่ะหอมหน่อยนะ
ลูกหอมได้ได้
ไม่ชอบเหรอ
กลัวเขาไง เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เห็นไหม อืมกินสบายเลยฮะ
เดี๋ยวพี่เอาให้ก็มาขอพี่เอาดีๆสิให้อยู่แล้วไม่คิดจะไม่ให้อยู่แล้ว
ดิมบ้ายังไม่ขอนารายังไม่ขอขโมยอย่างเดียว
ขโมยอย่างเดียว
เออ
ดึงไปดึงไป อ่ะเด็กปลุกเอาไปก่อนเด็กปลุกไปก่อนเด็กปลุกหมุน อุ้ยเด็กปลุก เอาไปก่อนไปเลย ไป ไปแล้วนะครับ โอ้โหปลุก
ปิดเหรอ
ปิด
โอ้โห มีความสุขจัดมีความสุขจัด
ขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน ไอ้ ปลุกอ่ะต้องถูแล้วเนี่ย นี่พอสังเขปก่อนนะคะ
ฮะ
นู่นอาละวาดใครแย่งก็โกรธเฮ้ยเฮ้ยไม่แกล้งน้อง เข้าไปเลย บ้าอะ ไปแย่งมา ไปเลย อันนี้นะคะดับกลิ่นดีมากเลยอ่ะอันนี้เป็นสเปรย์อาบน้ำแห้งอ่ะแต่ว่ากบกลิ่นดีมากอ่ะ
อันนี้คือกลิ่นแบบสุดๆอ่ะ
ใช่กบกลิ่นดีแบบมากๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวให้กินอีกสักแป๊บหนึ่งเบลก็จะเก็บแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเศษพวกนี้เห็นไหมมันจะเลอะๆอยู่บนเตียงอะไรแบบนี้ทุกคนไม่ต้องเก็บเลยนะเดี๋ยวมีคนมาเคลียร์ก็คือเดี๋ยวเบลจะให้คุณเห็นซียูออกมาเคลียร์นะคะทุกคนและนี่เดี๋ยวเก็บไว้ให้คุณเห็นซียูส่วนอันนู้นก็เอาไว้มื้อหน้านะคะอีกครึ่งนึง โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเราแต่ว่าเราเป็นส่วน
เป็นทั้งหมด
เป็นทั้งหมดในชีวิตของเขาดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย